สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับสำหรับ อ่า คันนี้นะจะเป็นรถตักนะครับรถตัก อ่าตัวนี้ขนาดสามสิบสองแรงม้าครับอ่าเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ คันนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นอ่า ตัวนี้จะเป็น อ่ารถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ พร้อมชุดตัก ชุดตักจะเป็นชุดตักเก่านอกนะครับของเป็นของคูโบต้าเก่านอกเลย นะครับเป็น control เดี่ยวนะครับ ภาพสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมตัวนี้อ่า สามารถยกได้ประมาณสามเมตร อ่าการใช้งานก็ถือว่าโอเคครับ ในราคาพิเศษเลยตรงนี้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่า ก็ใช้งาน ไร่ก็ได้ครับตัก มันหรือว่าตักพืชผลทางการเกษตรหรือว่าจะเป็น อ่าตักอิฐหินปูนทรายนะครับตัวนี้ ขับง่ายครับตัวนี้เป็นรุ่นพวงมาลัย power นะครับ อ่าสนอกสนใจไงโทรมาครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้าราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ อ่าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้าครับรับแลกเปลี่ยนฟรีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ